นี่ดินขุยไผ่นะครับ เป็นดินที่ร่วน ค่า พี เอช สุดยอดนะครับค่า พี เอช ระหว่างหกกว่ากว่า ไม่เกินเจ็ดนะครับนี่ ดินเดิมนะครับ ให้พี่น้องดูดินเดิมไม่ตัดต่อนะครับ ดินเดิมนี่ดิน ตรงใกล้ๆชิดนะครับนี่ดินเดิม เป็นดินดานดินสมองเนื้อเลยนะครับที่ขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับเป็นอิฐเป็น มีแต่อิฐแต่หินนะครับดินเป็นดินดานที่ไม่มีแร่ธาตุ นะครับ เนี่ย ดินเดิมเขานะครับ ที่รากเขารากไผ่มาไม่ถึงนะครับ นี่ นี่ อันนี้รากไผ่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ เราก็มาเอาดิน ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่กอไผ่ นะครับ เนี่ยผลพลอยได้จากไผ่นะครับ ได้เยอะ ประโยชน์เยอะก็มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ เนี่ยใบเขาก็เอาไปหมักทำปุ๋ยได้ มองข้ามกันไปนะครับ แต่ส่วนที่ มันมีแต่ประโยชน์นะครับ ไผ่เนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจเลย นะครับ เพียงแต่เราไม่เอาไป เอาไปปลูกที่ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆที่ของคนอื่นเขาเนี่ยรามไปที่ของคนอื่นเขาเนี่ยเอาออกยาก ผมเห็นมาหลายรายแล้วนะครับ นู่นนู่นเห็นไหม อีกกอใหญ่หนึ่งเนี่ย สามสิบสี่สิบลำเห็นไหม ใหญ่ด้วย อันนี้ปลูกไว้ยี่สิบกว่ากอ นี่มันก็ออกอยู่เรื่อยนะครับ ไม่ต้องดูแลนะครับ ปลูกทิ้ง ปลูกข้างบ่อเนี่ยโอ้ดินไม่พังทลายนะครับ บังลม บังลมเนี่ยโอ้ชะงัดเลยที่หนึ่งเลยนะครับไผ่เนี่ย มันจะลู่ลมเขาเรียกไผ่ลู่ลมก็เอ็นไปตามลมอ่ะพอลมพัดไม่มีการหักโค่นใส่ บ้านเรือนนะครับ เหมือนมะขามอ่ะข้าวเหนียว นะครับจะลู่ลมถ้าต้นไม้ไหนเนี่ยถ้าไม่ลู่ลมเนี่ย ก็ ก็จะหักง่ายนะครับ โอเคนะครับนั่นนี่ไผ่ เนี่ยใบเนี่ย ใบไผ่ เปลือกยูคาเนี่ยเอาไปใส่ ที่ไร่ที่นาเนี่ยโอ้ปุ๋ยบำรุง ได้หลายปีนะครับเพราะว่าเป็นพวก วัสดุที่ย่อยสลายยากนะครับ ก็ยากไม่เป็นไรก็ค่อยๆย่อยสลายให้พืชได้รับอาหาร ได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นประโยชน์แก่พืช เราไม่ต้องใส่ ปุ๋ยหลายๆครั้งนะครับ ถ้าปุ๋ยใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาจะดูด กิน เฉพาะที่เขาดูดกินเท่านั้นนะครับถ้าเหลือ ก็เป็นส่วนที่เหลือก็ทิ้งไปนะครับ แต่พวกวัสดุ อินทรีย์วัตถุพวก เหล่านี้ นะครับก็จะดูดกินเรื่อย โดยที่ไม่สูญเสียนะครับ ก็จะดูดเรื่อยดูดเรื่อยนะครับก็ดูดกินทุกวันทุกวันก็จะทำให้ ดินดีนะครับ ปรับสภาพดิน ให้สมดุลนะครับกับสภาวะแวดล้อม นะครับดีนะครับ ดินอนาคตที่เราเป็นดินดานที่ใช้ปุ๋ยเคมีมาเนิ่นนานนะครับเป็นดินดานดินเกลือเนี่ยหายนะครับ หาย เราต้องเป็น ผู้ที่นำร่องลูกหลานนะครับ เพื่อจะให้ลูกหลานได้ทำตาม ลูกหลานเขาไม่มีปัญญาหรอกนะครับคนสมัยนี้นะครับต้องอาศัยคนเก่าๆเป็นตัวนำร่องแล้วก็สร้างนำทำนะครับ นี่นะครับ ปลูกกล้วยกล้วยตอนนี้ก็ ก็ ก็ยังไงล่ะกล้วยตอนนี้ก็ น้ำ น้ำขาดน้ำก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่กล้วย กล้วยนะครับ เนี่ยดกเลย อันนี้ฝรั่งกิมจู นะครับ นี่เป็นหัวปีแล้ว ได้กินตลอด ขนุนน้อยนานะครับ ปลูก ทุกชนิด นะครับ นี่ต้องห่อไว้นะครับห่อไว้ กล้วยก็แทงหน่ออยู่เรื่อย นะครับแต่ไม่มีด่างนะครับ ถ้าด่างก็รวย นะครับเป็นกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ เอดกมาก นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับมา เอาดินขลุยไผ่ไปปลูก ต้นไม้นะครับ เพราะว่าเป็นดินที่ดีมากนะครับ เป็นดินที่มีค่า พี เอช ได้ดีนะครับระหว่าง หกจุดหก ขึ้นนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวจะทำปฏิกิริยากับดินนะครับ อันนี้นี่นี่ดินขุยไผ่นะครับ นี่รากไผ่ นะครับ รากเขาจะชอนชัยมาไปทั่วนะครับแล้วเราก็ จะขุดดินนะครับเนี่ยดิน ดินดีมากนะครับนี่ขุดไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยดิน นี่ดินนะครับ เป็นดินร่วนซุยเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ อันนี้ดินเก่า ดินเก่าอยู่ข้างบนนี้ อันนี้ ลองให้พี่น้องมาดูดินเก่าดินเป็นดินสมองเนื้อ ภาษาโคราชนะครับเขาเรียกว่าดินสมองเนื้อเนี่ยดิน ดินเก่านะครับ แข็งมาก อันนี้รากรากรากไผ่มายังไม่ถึง มาถึงเป็นบางรากนะ เนี่ย อันนี้ดินเก่า ดินเก่าก็ พอใช้ได้ แต่ว่า ดินที่เขา อยู่ใกล้กอไผ่เนี่ย จะดีนะครับ เนี่ยดูให้ดู มีแต่รากไผ่ นี่ครับ เป็นรากไผ่เป็นอาหารนะ อาหารพืชอย่างชั้นดีนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย ต้องเอาไปใส่เครื่องนะครับบดให้มันละเอียด นั้นสุดยอด นะครับ ปลูกกัญชาเนี่ยเขาชอบ เขานิยมเอาไปไปปลูกกัญชาเนี่ยโอ้กัญชางาม นะครับ นี่ตอนนี้กัญชาเปิดอิสระแล้วนะครับในดิน ขุยไผ่เนี่ยปลูกโอ้ นะครับเนี่ย สวยงามมาก เป็นขี้พวก พวก พวกแมลงด้วยอะไรด้วยนะครับ เนี่ยขี้แมลง มันก็จะเป็นปุ๋ยด้วย เนี่ย มันก็จะเป็น อะไรที่ว่าดีนะครับสภาพสิ่งแวดล้อมดีก็ ดีไปหมดนะครับ นี่หน่อไม้ โอเคนะครับ นี่ไผ่ที่ตัด ออกระหว่างที่นะครับ นี่ ปลูก ห่างจากที่คนอื่นนะครับประมาณ สักสองเมตรนะครับ สองเมตรก็ ดูใบเขานะ ก็ไปรบกวนที่คนอื่นเขาด้วย อันนี้ ถ้าแก่ก็จะตัดออกนะครับ ไผ่กิมซุงเนี่ย เขาไม่เหมือนไผ่ตัวอื่นนะครับ เนื้อเยอะ เนี่ยดูเนื้อนะครับ เนื้อเยอะแล้วก็เขาจะนิยมเอาไปทำพวกถ่านชาโค พวกน้ำแร่นะครับ แล้วก็เป็นไผ่เศรษฐกิจ เนี่ยดูเนื้อนะครับบางครั้งก็ ไม่มีรูเลยเนื้อเยอะนะครับ เนื้อเยอะเลย นะ เนี่ยรูตันรูเกือบตัน เนี่ย ลำใหญ่เนี่ย ลำใหญ่ตันด้วยซ้ำไปนะครับ ตันเลยนะครับเหมาะที่ จะเอาไปทำ เสาบ้านไม้ไผ่นะครับทน เขาอยู่ได้ หกถึงเจ็ด ปีก็ลำยังปกติ แก่ นะครับถ้าจะเอาไปทำพวก น้ำแร่พวกเผาถ่านพวกชาโคอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ต้องใช้ไผ่แก่หลายๆปีนะครับยิ่งดี นนดูลำครับ โอ้ลำนี้ลำสวยแล้วก็ใหญ่ด้วย ไม่ได้สมบูรณ์นะเนี่ย แต่ไม่ค่อยได้สมบูรณ์เนี่ยลำ ลำใหญ่แล้วก็ ยาวมากตุก เนี่ยลำ นะครับ กิมซุงกิมซุง อ้าวไปเอา ดินขุยไผ่กันนะครับ
เอง ที่มันตื้อยึดมือคือมัน